ไม่ได้นอยไม่ได้นอยใจแป้วไหมผมว่ามันเป็น feel งงมากกว่าครับผมคือมันเป็นจังหวะที่เหมือนตอนตอนเช้าเราก็มาซ้อมนะครับและเสร็จปุ๊บจังหวะที่เราต้องหันเงี้ยถึงคิวเราหันก็เอ๊ะทำไมบนจอมันไม่มีชื่อเราขึ้น หรือไม่มีรูปเราขึ้นเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือเราหันผิดคิววะเราก็เลยหันกลับไปใหม่แล้วก็หันกลับมา แต่กลายว่าอ๋อก็ไม่ขึ้นก็จนน้องไมกี้เรียกแล้วก็แบบเออเดินไปงงนั่นแหละแต่ในคลิปเลยสำหรับตัวผมผมว่าผมเข้าใจแล้วกัน ผมรู้สึกว่าการทำงานในรูปแบบนี้ด้วยความที่มันเป็น live streaming ด้วยใช่ไหมครับผมผมว่ามันมันไม่มีใครอยากให้เกิดความผิดพลาดอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับผมผมเลยรู้สึกว่าเออก็สามารถเข้าใจได้ในจุดนี้เพราะพี่ๆทีมงานทุกคนเขาน่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะตอนนั้นได้ดีที่สุดแล้วครับผม ผมก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆพี่ๆครับผมเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้เพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นอุบัติเหตุมันไม่มันมันไม่มันไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับผมทุกคนก็อยากให้งานออกมาดีออกมา flow ทุกคนอยู่แล้วผมว่า มันก็เป็นเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนเกิดขึ้นอ่ะผมว่าทุกคนถ้านำในจุดเนี้ยนำไปปรับปรุงหรือแก้ไขพัฒนาในงานต่อๆไปมันก็จะเป็นผลดีต่อทุกคนด้วยผมว่ามันก็แอบมีผลดีอยู่เหมือนกัน